สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่แอดมินก็จะมาเซอร์ไพรส์ลูกน้องสุดที่รักของพี่นะคะ ด้วยสร้อยเส้นนี้เลยนะจ๊ะ เป็นสร้อยที่เขาอยากได้มานานแล้วนะคะ ก็เลยเซอร์ไพรส์ในเนื่องโอกาสวันเกิดนะจ๊ะ บางคนถามว่าอ้าววันเกิดพี่โค้กเดือนกุมภานี่ทำไมเพิ่งเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่าพี่เพิ่งเก็บเงินได้นะจ๊ะ ใช้เวลาเก็บเงินถึงหกเดือนเต็มนะคะ ส่วนเรื่องเงินนะไม่ต้องถามนะคะว่าเอามาจากไหนนะคะ ก็เอามาจากพี่โค้กนั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะคะ มีเงินเยอะแยะจนพี่จิ๊กแล้วยังไม่รู้ตัวนะคะ วันละพันสองพันนะคะ จนได้เส้นนี้มาเลยนะคะ ไม่ต้องสืบนะคะ เส้นนี้เนี่ยไม่ใช่สั่งกันง่ายๆนะจ๊ะ จะต้องสั่งกันทีสามสี่เดือนทีเลยนะคะ ดูจากหน้านะคะ ดูจากหน้าก็รู้นะคะว่าชอบมากนะคะ ชอบจริงๆ อุ้ยมีจุ๊บด้วยนะจ๊ะ ภูมิใจมากลูกน้องของฉัน